หากวันนี้ลูกของคุณนะครับทำบางอย่างผิดพลาดไป เราที่เป็นพ่อแม่ก็อย่าลืมยกโทษ อย่าลืมให้อภัยเขาด้วยนะครับ อย่าถือโทษโกรธกัน อย่าน้อยใจ อย่ารู้สึกแย่ต่อกัน หรือรู้สึกแย่ต่อเขานานจนเกินไปนะครับ แค่ข้ามวันมันก็ถือว่านานแล้ว แต่อย่าปล่อยเวลาให้มันข้ามสัปดาห์ ข้ามเดือน หรืออย่าเก็บเอามาไว้ในจิตใต้สำนึกของเราเลยนะครับ เจอพ่อแม่หลายคนนะ ที่ลึกๆแล้วมีความโกรธลูก น้อยใจลูก หรือรู้สึกไม่ดีกับการกระทำบางอย่างของลูกที่ลูกทำผิดพลาดไป หรือบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ผิดพลาดนะ แต่แค่ไม่ได้ดั่งใจเรา แล้วเขาเนี่ยเก็บเอาไปอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วไม่รู้ตัวด้วยนะครับ มันก็จะส่งผลต่อการเลี้ยงลูกและการใช้ชีวิต อยู่ร่วมกันในครอบครัวนะครับ บนโลกใบนี้เกิดมาไม่มีใครหรอกที่ไม่ผิดพลาด อย่าว่าแต่เขาเลย เราเองก็ยังผิด คุณเองก็มีเรื่องบางเรื่องที่ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตจนกว่าจะจบสิ้นชีวิตนี้ไป ผมเองก็เช่นกันนะครับ ดังนั้นรักกันให้อภัยกันใส่ใจความรู้สึกกันนะครับ เริ่มต้นที่เรานะ อย่าไปหวังว่าเริ่มต้นที่ลูกว่าลูกจะต้องทำก่อน ถ้าหวังว่าลูกจะต้องทำก่อนน่ะ ลูกเขาจะไม่ถูกเรียกว่าวัยรุ่นแล้วครับ เขาก็จะถูกเรียกว่าพ่อแม่เหมือนกับเรานั่นแหละ เขาจะถูกเรียกว่าผู้ใหญ่เหมือนกับเรานั่นแหละ เริ่มต้นที่เรานะครับ ถ้าเราทำได้ดีขึ้นนะครับ ครอบครัวเราก็จะมีแต่ความสุขครับ